วันนี้คุณใจดีกับตัวเองหรือยังครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Off WEERAPOL และนี่ก็คือ Off WEERAPOL Podcast นะครับ Podcast ที่จะมาแบ่งปันความรู้ทัศนคติเชิงบวกที่จะช่วยให้ทุกคนมี mindset การดำเนินชีวิตและมุมมองต่อโลกนี้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ มีหลายคนที่ผมเห็นก็คือรวมทั้งตัวผมเองในอดีตด้วย ก็คือเหมือนกับ ยิ้มกับคนอื่น โอบอ้อมอารีกับคนอื่น เกรงใจคนอื่น และทำตามในสิ่งที่คนอื่นขออยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คุณรู้ไหมว่า อาการพวกนี้เนี่ย บางทีมันก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ถ้าคุณทำในตอนที่คุณไม่อยากทำเนี่ย มันแปลว่าคุณไม่ใจดีกับตัวเองแล้วนะ ใครเห็นด้วยไหม หรือมีคนมายืมเงินคุณแล้วคุณไม่อยากให้ยืมเนี่ย แต่คุณก็ต้องให้เงี้ย คือคุณไม่ใจดีกับตัวเองแล้วนะ หรือบางคนเนี่ย มี เขามาทำอะไรคุณแล้วคุณก็ให้อภัยเขาง่ายดายมาก แต่พอคุณทำอะไรผิดพลาดที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างที่ชีวิตคุณคิดไว้ใช่ไหม คุณก็ไม่ค่อยให้อภัยตัวเองเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อที่ผมจะ หยิบนำมาคุยในคลิปนี้ก็คือเรื่องของ 7 วิธีการรักตัวเองด้วยการใจดีกับตัวเองนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมสคริปต์นะฮะ เขียนไว้แล้ว มีทั้งหมด 7 ข้อนะครับ ไปกันที่ข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้รู้จักยอมรับความผิดพลาด ไม่ว่าเราจะพยายามอย่างไรก็ตาม ก็ยังมีความผิดพลาดอยู่เสมอ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ให้เข้าใจกัน ให้เข้าใจตรงกันนะที่นี้เลยว่า ความเพอร์เฟกต์อะไม่มีอยู่จริง คนเราสามารถผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขอแค่เราต้องยอมรับความผิดพลาดนั้น เรียนรู้จากความผิดพลาดและนำมาปรับใช้ ให้ดีขึ้นกว่าเก่า นึกภาพออกไหมฮะ อย่าจมอยู่กับการโทษตัวเองหรือว่าความผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำไว้ อย่าไปจมกับมันนะครับ เราต้อง move on แล้วนำมาเป็นบทเรียน นำมาปรับปรุง เหมือนกับคำโบราณที่เขาบอกว่าผิดเป็นครูใช่ไหมฮะ ตอนนี้ ผมว่าผมก็มีครูน่าจะประมาณ 1,000 คนได้แล้วนะฮะ นึกภาพออกไหมครับ ครูเยอะเหลือเกินนะฮะ ผิดพลาดบ่อยเหลือเกิน คือสุดท้ายผมก็ไม่ได้มานั่งแบบว่าดราม่าชีวิตอะไรเงี้ย นึกภาพออกไหม ผมก็ move on แล้วก็นำมาปรับใช้ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้ นี่ อย่าลืมนะฮะ ข้อที่2 ให้ความเคารพแก่ตัวเอง ก็คือให้คุณไปยืนที่กระจกแล้วคุณก็ตะเบะใส่อย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่นะครับผม ให้ความเคารพต่อตัวเองก็คือ ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นพื้นฐานของการใจดีกับตัวเองนะครับ การเคารพตัวเองเนี่ย คุณต้องเคารพต่อคุณค่าของตัวเอง ไม่ดูถูกความสามารถของตัวเอง เรื่องการเคารพตัวเอง และการทำให้คุณเนี่ยดูมีคุณค่าเนี่ย ผมว่าถ้าจะยกตัวอย่างเนี่ยนะ ก็อาจจะแบบ งานไหนเวลามีงานเลี้ยงอะไรหรือว่ามีงานแต่งอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ชวน หรือเขาไม่ได้เชิญหรืองานวันเกิดเพื่อนนะถ้าเขาไม่ได้เชิญก็อย่าไปนะฮะอันนี้ก็เหมือนเป็นการคีปคุณค่าตัวเองเอาไว้ นึกภาพไหมเหมือนเขาไม่เชิญอ่ะ คุณแบบแสลนไปอ่ะนึกภาพออกไหมฮะ ก็เป็นการคีปคุณค่าของตัวเองอีกรูปแบบหนึ่ง หรืออะไรอีก การให้คุณค่าตัวเองก็คือสมมุติว่าตอนนี้คุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขาบูลลี่คุณ เล่นคุณโดยที่ไม่ให้เกียรติคุณหรือว่าพูดไม่ให้เกียรติคุณหรือพูดบั่นทอนความรู้สึกของคุณคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่า สูญเสียคุณค่าสูญเสียความเป็นตัวเองใช่ไหมแสดงว่าตรงนั้นอ่ะมัน toxic นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ออกมาจากกลุ่มนั้น บางทีการอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำหรือไม่ก็ลองออกมาก่อน มาอยู่คนเดียวแล้วค่อยๆหาเพื่อนใหม่ก็ได้เพื่อนมันมีเยอะแยะนะคุณไม่ต้องมาน้อยใจว่าไม่มีใครคบ บางทีคุณอยู่คนเดียวยังจะมีความสุขกว่านึกภาพไหม เพราะฉะนั้น กลุ่มเพื่อนตรงไหนที่ toxic และอยู่แล้วรู้สึกด้อยคุณค่าให้ออกมานะครับนี่ก็เป็นการเคารพตัวเองอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นการรักตัวเองอีกแบบหนึ่ง ข้อที่3ดูแลสุขภาพทางจิตนะครับการดูแลสุขภาพทางจิตเนี่ยสำคัญอย่างมากในการใจดีกับตัวเองบางทีการปิดหูไม่ได้ยิน ปิดตาไม่เห็นไม่รับรู้นะครับผมก็อาจจะเป็นการรักตัวเองแบบหนึ่งการไม่เสพ ข่าวลบๆหรือว่าในโซเชียลเนี่ยมีข่าวแบบ สมมุตินะฮะสมมุติว่า คนดาราคนนี้เลิกกับดาราคนนั้น ทะเลาะกันอะไรเงี้ยอาจถ้าใครอยากเสพก็เสพได้แต่ว่าอย่าอยู่กับมันเยอะถึงขั้นแบบว่าไปค้นหาหรือเอามาเมาส์จนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตตัวเองนึกภาพไหมฮะมันเป็นเรื่องของเขานะครับอันนี้ก็ฝากด้วยเนาะแล้วก็อะไรอีกนะฮะ แล้วเวลา ดูแลสุขภาพทางจิตอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำนะก็คือมันเหมือนกับ ผมเคยมีเพื่อนที่ toxic คนหนึ่งแล้วเหมือนกับว่าเขาอ่ะชอบมาเล่าให้ผมฟังว่าวันนี้ไอ้คนนั้นมันทะเลาะกันเว้ย แล้วเขาก็ชวนคุยเรื่องนั้นนะฮะ หรือบางทีมีคนมาด่าผมให้เขาฟังเขาก็เอามาเล่าว่าออฟมีคนมาว่ามึงแบบนี้เว้ย เนี่ยยอมมันเหรอจะยอมมันเหรออะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบ กูไม่น่ามาเจอคุณเลย ผมไม่น่ามาเจอคุณเลย มาแล้วก็มาเจอแต่เรื่องแบบเนี้ยรับรู้แต่เรื่องแบบเนี้ยบางทีผมใช้ทักษะความแบบ วาทศิลป์ในการพูดนะยกตัวอย่างเช่นผมบอกเลยว่าเฮ้ย ช่างมันช่างมันไม่ต้องไปสนใจเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าเขาก็จะบอกว่าไม่ได้เราต้องคุยเรื่องนี้ไม่ได้หรือบางทีก็แบบ เอาแล้วคุยแล้วมันได้อะไรเราช่างแม่งมันดีกว่าไหมตอนเนี้ย ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องเขาเรากำลังปวดหัวเรื่องนี้นะไอตัวต้นเรื่องมันอาจจะกำลังนอนเกาดากดูทีวีอยู่บ้านอย่างสบายใจก็ได้แล้วทำไมเราต้องคุยเรื่องนี้อะไรเงี้ยนั่นก็บอกไม่ได้เราจะต้องข้ามไม่ได้คือแบบ ผมก็คือแบบว่า อยากกลับบ้านเลยถ้าไม่ติดว่าเบียร์แก้วนั้นยังไม่หมดนะนี่ <laughs> นึกภาพออกไหมฮะ นี่แหละนี่คือการดูแลสุขภาพจิตอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ ฝากเอาไว้ด้วยกับข้อ3อุ้ย ทำไมคลิปนี้ยาวจัง ข้อที่4นะครับ จัดเวลาว่างสำหรับตัวเอง จัดเวลาว่างสำหรับตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งในการรักตัวเองการใจดีกับตัวเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีคุณอาจจะยุ่งกับงานมาก หรือบางคนทำงานประจำเนี่ย โอ้ทำงานหนักมากแต่เงินเดือนเท่าเดิม OT ไม่ได้สมมติถ้าได้ก็โอเคโชคดีไป ทีนี้ คุณไม่ค่อยมีเวลากับตัวเองเลยนอกจากกลับมาบ้านอาบน้ำแล้วก็รีบนอนแล้วพรุ่งนี้จะไปตื่นทำงานใหม่นึกออกไหม วันหยุดเนี่ยอาจจะต้องหาเวลาว่างให้ตัวเองด้วยการแบบว่า อ่านหนังสือที่ชอบ ออกกำลังกาย ทำสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่ชอบนี่อาจจะแบบ เอาแบบไม่มีสาระอะไรเลยนะแต่ว่าจรรโลงจิตก็คือ นั่งเล่น ดู YouTube ดูรายการตลก อะไรเงี้ยให้คลื่นความถี่ในตัวเรามันเป็นคลื่นที่แบบว่าพลังงานสูงอะฮะเคยได้ยินคำว่า vibration ไหม เวลาเราดูตลกเราหัวเราะอะไรเนี่ยคลื่นความถี่เราจะเป็นคลื่นแบบ high vibration ถ้าใครเคยฟังเรื่อง vibration เนี่ย จะเข้าใจนะครับผม ไปถึงไหนแล้วเนี่ย จิบไวน์เย็นๆดู Netflix ไป เห็นไหมนี่ก็คือการใช้เวลาว่างของตัวเองให้แบบว่าเหมือนกับฮีลใจตัวเองสบายจิตจรรโลงใจก็ว่างไปนะโอเคไปกันที่ข้อที่5นะครับ ข้อที่5นี่สำคัญมากๆเลย ถ้าคุณจะรักตัวเอง อันนี้เสียงไมค์เสียงกระดาษเข้าไมค์ไหมเอาใหม่ผมจะไม่พลิกกระดาษบ่อย ถ้าคุณจะรักตัวเองหรืออยากจะใจดีกับตัวเองจริงนะ คุณต้องอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยนะซึ่งเรื่องนี้ผมเคยบอกไปแล้วเป็นคลิปแยก การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ยอาจทำให้คุณเนี่ยไม่พอใจในตัวเองนะครับผมแล้วก็มีความเครียดมากขึ้นด้วยให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง โฟกัสที่การพัฒนาไม่ใช่โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองจะดีกว่าเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปก็คือคนเดียวที่คุณจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองได้ก็คือใครครับ คือใครคือใครคือลูกอีป้าข้างบ้านนะครับเอามันมาเปรียบเยอะๆไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ก็คือ คนเดียวที่จะเอามาเปรียบเทียบได้ก็คือตัวคุณเมื่อวานนี้ แล้วทำไมต้องพูดก็คือบ่อย ตัวคุณเมื่อวาน นั่นคือสิ่งที่จะเอามาเปรียบเทียบกับตัวคุณวันนี้เท่านั้น ถ้าคุณแบบว่าเสพติดการเปรียบเทียบจริงๆแต่มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วไงการเปรียบเทียบ ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับลูกอีป้าข้างบ้านเนี่ยก็เปรียบเทียบตัวเองเมื่อวานดีกว่า วันนี้คุณ กินอาหารอร่อยกว่าเมื่อวานไหม อ่านหนังสือไหม2หน้าเมื่อวานอ่านหน้านึง ดื่มน้ำเยอะกว่าเมื่อวานไหม วันนี้พูดแบบหยาบๆเลยวันนี้ขี้ออกไหมอะไรเงี้ยบางทีขี้ไม่ออกก็รู้สึกอารมณ์ไม่ดีก็มีนะนึกภาพไหม ท้องผูกไง วันนี้ท้องไม่ผูกเว้ยโล่งลำไส้เลยก็ว่ากันไปดีกว่าเมื่อวานอะไรเงี้ยข้อที่6นะครับ ให้ความรักแก่ตัวเองยังไง การรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข อะไรดีต่อตัวเองก็ทำเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไป และอีกอย่างก็คือเรื่องของการรู้จัก การรู้จักปฏิเสธนะนึกภาพออกไหมฮะ การปฏิเสธเป็นก็ได้อย่างเงี้ยได้ก็เป็นการรักตัวเองเหมือนกันนะ เวลาคนมายืมเงิน คุณไม่อยากให้เขา เขาอาจจะแบบว่าเดือดร้อนมากเลยว่ะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณเดือดร้อนมากเลยว่ะหรืออาจจะเป็นญาติคุณ เดือดร้อนมากเลยลูกพี่ไม่มีเงินจะกินนมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดแบบใจดำเลยนะแต่ว่าโอเคมันใจดำแหละแต่ว่า มันเป็นผลดีกับตัวเองไงคือตอนนี้ part นี้เราคุยในเรื่องของการรักตัวเองนึกออกไหมบางทีคุณต้องเลิกเห็นใจคนอื่น เกินไปเพราะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนนะครับ คุณอาจจะต้องปฏิเสธการให้ยืมไปด้วยการบอกว่าไม่สะดวกหรือถ้าพูดคำว่าไม่สะดวกแล้วเขาไม่ get คำนี้อีกเนี่ยคุณอาจจะต้องอ่านแล้วไม่ตอบไปเลยนะนึกภาพไหมเป็นการประกาศไปเลยว่าฉันอ่านแต่ฉันไม่ตอบเว้ย เอาดิมึงพิมพ์อะไรมากูจะกดอ่านมาเลยกูจะไม่ตอบด้วย ถ้าไม่ใช่เรื่องยืมเงินมีอะไรอีก ถ้าไม่ใช่เรื่องของการยืมเงินมีอะไรอีก การไอ้นี่ก็ได้ มีคนมาขอให้คุณไปช่วยอะไรบางอย่างแต่ว่าตอนนั้นคุณอาจจะไม่สะดวกคุณก็เลย ลำบากใจที่จะปฏิเสธเพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าคุณไม่สะดวกคุณไม่ว่าง ไปช่วยตัวเองก่อนเนาะโอเคข้อที่7นะครับข้อสุดท้ายแล้ว โอ้ข้อนี้ผมชอบมาก เขาบอกว่า มันเทข้อมูลขยะออกจากสมองนะครับ อะไรคือข้อมูลขยะ เทออกจากสมองเทยังไง คืออย่างงี้ คือเวลาคุณไปรับรู้เรื่องราวอะไรมาแล้วคุณรู้สึกปวดขมับ ตับแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือของจองเฉยแต่ไม่เกี่ยวกับตับ คุณรู้สึกคุณปวดขมับมาก ยืนดีๆไอ้คนนี้ก็เอาปัญหาชีวิตมาเล่าให้คุณไอ้คนนี้ก็ เอาเรื่องของคนอื่นทะเลาะกันมาเล่าให้คุณฟังเงี้ย คือให้คุณทำแบบว่าคุณทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็ ฟังเป็นผู้ฟังที่ดีได้ บางทีเขาอาจจะหาคนระบายนะครับเราอาจจะเป็นที่ระบายให้เขาได้ แต่เราต้องไม่เอาเก็บไว้กับตัวเองนะเราก็ต้องระบายออกเหมือนกันโดยการที่หูทวนลมอาจจะฟัง แล้วก็ ไม่ผ่านสมองแล้วออกหูเลยนึกภาพออกไหมฮะนี่คือการเทขยะออกจากสมองหรือว่าคุณรับข้อมูลมาแล้ว แต่ รู้สึกเครียดเลยเครียดแทนเขาเลย คุณก็ต้องกลับมาตั้งสตินะฮะคุณต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองว่าตอนนี้ มันไม่ใช่ธุระ ที่คุณจะไปคิด เครียดอะไรแทนเขานึกภาพออกไหม คุณต้องเทขยะออกจากสมองด้วยการ ช่างแม่งมันไม่ใช่เรื่องของกูแล้วไงเปิดหนังดูดีกว่าจบ อะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นไงบ้างมีข้อไหนที่โดนใจกันบ้าง มีข้อไหนที่คุณทำอยู่บ้างทำอยู่แล้วบ้างในชีวิตอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาบอกก็ได้ฉันทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีข้อไหนที่แบบนี้บ้าง หรือมีข้อไหนที่แบบว่าว้าวเพิ่งจะรู้นะเนี่ย หรือมีข้อไหนที่แบบอุ๊ยน่าสนใจเดี๋ยวฉันเอาไปทำตาม เอามาแชร์กันได้นะครับเอามาแชร์กันได้เอามาแชร์กันได้ เหมือนเดิมนะครับถ้าท่านใดต้องการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตแชร์มุมมองชีวิตกันหน่อยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะใต้คอมเมนต์ แล้วก็เฮ้ยใต้คอมเมนต์ต้องชี้แบบนี้สิ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับทั้งผม ทั้งจากคุณแชร์มาให้ผมแล้วคุณก็แชร์ให้คนอื่นที่เขาอาจจะไปอ่านเมนต์ข้างล่างด้วยไง ว่ากันไปนะฮะ เป็น community พัฒนาตัวเองนี่ ยังไงถ้าผมพูดอะไรผิดไปในคลิปนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดดิ้งด่องเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และถ้าหากคุณมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนที่คุณรักจริงๆนะฮะแชร์ไปเลยนะแชร์ไปให้เขาฟัง คลิปไหนกำลังตรงกับชีวิตใครก็แชร์ไปให้เขาได้ฟังเผื่อจะเตือนสติเขาได้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ